โอ้โห
งึงงงักงักมันเป็นงึงงงักงัก งึงงักงักมันเป็นงึงงงักงักมันเป็นกะอึกกะอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเตะจักกักมันเป็นบอกคึกบอกคัก ตึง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  ตึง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  ตึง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 ปั๊บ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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน สองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลง สองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลงมันเป็นบลงบเลงมันเป็นกุศลบ่เก่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นองค์ลงเองเลง ตึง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  ตึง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  ตึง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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว กินเหล้าบ่คืนมันบ่ซึนบ่แกมมันบ่ออมกะแอมมันงึกงึกงักงักคันได้มาถอนเราสวงวะสวงวะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นเสมมันเป็นอุอุอะอะ มันเป็นเสม มันเป็นอุอุอะอะจังสันเอาจังสีซะตึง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 เอาหยอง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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน สองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลงสองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลงมันเป็นบลงบเลงมันเป็นกุศลบ่เก่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นองค์ลงเองเลง ตึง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  ตึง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  ตึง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  จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถ ถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว กินเหล้ามาเชิญมาบ่เชิญมาแกมมันก็ออกแต่แอบมันงึกงึกงักงักกันได้มาถอนเราส่งวะส่งวะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นเสน่ห์มันเป็นอุอุอะอะ มันเป็นเสน่ห์มันเป็นอุอุอะอะขั้นถอนคือสีสงวะมันเป็นวือวือวะวะจังสันเอาจังสีซะ ตึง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 ถอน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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนได้นี่บ่แม่นฝังได้
ขอเสียงปรบมือดังๆนะฮะโอ้โห
อย่าเพิ่ง
มารับรางวัลได้เลยนะฮะระหว่างนี้มารับรางวัลได้เลยครับ
ค่ะก็ ใครที่ได้รับรางวัลไปนะคะก็ตอนนี้ขอเชิญมารับรางวัลที่ด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ
ชุดนี้สังเกตความพร้อมอะ เชื่อเฮ้
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3
เชื่อ
นั้นหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายมันสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ค่าเรียกทรัพย์ เชื่อ
ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน ก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทั้งความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษ A4 ผมหยุดใจนี้บ่อยู่
ฮะฮะ สนุกสนานหน่อยแล้ว เชื่อ เฮ้เฮ้
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทั้งความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษ A4 คงหยุดใจนี้บ่อยู่
โอ้ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะคะ
ไม่เรียก
เป็นการแสดงชุดที่ 2 ของพนักงานอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวต้อนเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป มาดูโอ้โหนี
ชอ่บคนไหนซื้อมาลัยคล้องได้นะคะ
ชุดรีไซเคิล
พวงละ10 บาทเท่านั้นนะคะ
มาข้างหน้ากันมาพวกเรา
โอ้ยอายอะไรคนกันเองทั้งนั้นเลย
มา
ดูดิคนเยอะแยะอายอะไร
แล้ว กุ๊ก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 
ค่ะ นี่
ฮะนี่ฮะ
ซ้อมกันนานไหมคะ
4 วันค่ะ
4 วันเท่านั้นเอง
4 วันนะฮะ เดี๋ยว
ใครเป็นคนนำทีม
ผมชอบคนนี้ นี่ นี่เป็นหัวหน้าชุดเฮ้ย
อ๋อ โอ้โหน่าชุดเหรอ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอลค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแอลค่ะ
แอล
มีแฟนยังฮะ มีแล้วเหรอฮะแฟนมาด้วยไหมฮะ
ไม่ได้มา
จะเขินไปไหนเนี่ยโอเคนะครับแต่ชุดนี้นี่ทำมาจากอะไรฮะ
กระดาษพลาสติก
พลาสติกรีไซเคิล
ค่ะ
โอ้โหนี่ล้างยังฮะเนี่ย
ล้างแล้ว
อ๋อ
มาล้างแล้วนะคะ
โอ้โห สวยงามมากๆนะเป็นการแสดงชุดบอกกล้าบอกครูหนูกล้าบอกอาย
ค่ะ ค่ะ แต่หนูกล้าบอกอ้ายนะคะนี่คน
นะครับท่านี้เรียกว่าอะไรฮะ
ฮะ อะไรนะคะ
ท่านี้เรียกว่าอะไรฮะขอชุดนี้ต้องสัมภาษณ์ชื่อก่อน
สัมภาษณ์นิดหนึ่งแต่งตัวสวยอลังการมากเลยนะคะ
โอ้โหนี่รุ่นใหญ่ฮะ
ค่ะ
มาข้างหน้าเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ใครเป็นหัวหน้าวงฮะใครเป็นหัวหน้าคัด
นำทีมโดยใครคะนำทีมโดย
นี่ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อสีค่ะ
ชื่อจริงฮะ
สีไทยวดลิ้มค่ะ
มีแฟนยังฮะ โอ้โห
ถามเรื่องแฟนไม่ได้ห้ามถาม
อ่ะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วนะ
ค่ะชุด Nobody ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับชุดนี้ฮะ Nobody
You know I still love you, baby. And it'll never change. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 사랑 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 싫은데 넌 날 믿었네. 라고 하니 자꾸 내 말은 듣지 않고 왜 이렇게 다른 남자에게 날 보내려 하니? 어떻게 그러니? 날 위해 그랬던 그 말 넌 부족하다는 말 이젠 그만해. 넌 나를 알잖아. 왜 원하지도 않는 걸 강요해. Nobody, nobody but you. I want nobody. 말이 안 되는 말이란 걸 왜 몰라. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 다른 사람 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. Back to the days when we were so young and wild and free. 모든 게 너무나 꿈만 같았던 그때로 돌아가고 싶은데 왜 자꾸 나를 밀어내려 해. Why do you push me away? I don't want nobody, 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 nobody but you.
ขอเสียงปรบมือดังๆฮะ Nobody โอ้โห ไม่ใช่ประคุณลุนช่องเอ้ย กับการแสดงรำอวยพรของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองนกกระเรียน